ชื่อรายการว่าอ๊ป-ป่าตั้งเก้าอี้
เอ้ยตั้งตัวได้ไหม
นี่เราสองคนนี้มีอาหารที่แบบเมนูที่ตัวเองชอบทานไหม
อบก็สั่งทุกเมนูแล้วเหรอ
โอ้โห
เอาหน้าสิบสองทั้งหน้า
เอาอย่างนั้นเลยนะ
ไม่
ถูกแล้ว
เราคนกันเอง
แซลมอนจิ้มดิบไง
เออเออ
เออให้เนื้อมันเละอยู่ในซอสนั่นแหละ
อ่า
เราช้อน
เอา
โอ้ยสวยมาก
อุ้ย แบบพอกินข้าวเสร็จมากินหวานมันคือแบบ the best
อืม โอ้ยช็อกโกแลตนัวมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับรายการที่มีแค่อ๊ปกับป่าเท่านั้น ชื่อรายการว่าอ๊ป-ป่าตั้งเก้าอี้
เอ้ยตั้งตัวได้ไหม
ตั้งโต๊ะก็ได้ แต่ว่าตั้งโต๊ะมันจะซ้ำไง
ทำรายการอะไรอ่ะ
ซ้ำรายการที่แบบมีผู้หญิงสองคนก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้หรอไม่คุ้นเลยอ่ะ
ใครเมื่อกี้พูดอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราที่รายการเหรอ
โต๊ะป่าตั้งเก้าอี้
โอ๊ะป่ะเก้าอี้เออ
ตั้งอะไรนี่โต๊ะ
โต๊ะห้าโต๊ะห้า
เขาเรียกว่าโต๊ะตั้งโต๊ะ
นี่คือผู้หญิงสองคนที่พูดถึงหรือเปล่า
จบนะ
ใช่
หรอ
ผู้หญิงสองคนที่เขาพูดถึงนะจ๊ะ
เออ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการตั้งโต๊ะ Channel ค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนเป็นแขกรับเชิญแทนแล้วค่ะ
เออจะโดนยึดรายการแล้วอ่ะมาเปิดตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้อะไรกัน
โอ้ตั้งอะไร
เออเฮ้ยแต่ว่าบรรยากาศวันนี้เราอยู่นอกสถานที่
ไม่ ใช่แบบสบายสบายแต่งตัวกันแบบไหนขาวสีขาว
เออทำไมใช่สองคนไม่อ่านอะไรกลุ่มวะ
เออเนี่ยทำไมไม่ยอมอ่านไลน์กลุ่มอ่ะ ดูสิเราอ่ะ
ได้อยู่ใช่ไหมได้อยู่ใช่ไหมเออขาวหกสีขาวหกสีโอเคได้อยู่คือตอนนี้นะคะเราพาทุกคนมาอยู่กันที่ร้าน
เออ
White Flower Bakery นี่ซึ่งร้านนี้นะคะเป็นร้านสไตล์แบบ homemade อยู่ที่ลาดพร้าวซอยแปดสิบเจ็ดแยกยี่สิบนะคะก็แม่เราอยากจะพาทุกคนมาแบบชิมอาหารแบบ private private กันสักหน่อย
ตื่นเต้นแล้ว
ใช่แล้ว
เมื่อกี้เดินเข้ามาคือแบบเห็นว่าแบบร้านบรรยากาศดีน่ารักใช่
สไตล์นี้นะ นะน่ารักนะมีความแบบ homey อะไรอย่างเงี้ยแบบอบอุ่นอะไรเงี้ยแบบมากินข้าวบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ทำไมถึงชื่อร้านว่า White Flower
เออนั่นแหละสิ
เออแล้วใครจะตอบยังไง
คุณเจ้าของคะทำไมถึงเป็น
ตอบยังไง
White Flower คะ
ชอบดอกไม้สีขาว
อ่า
ก็เลยคิดว่าเออดอกไม้สีขาวมันเข้าได้กับทุกธีมอะไรอย่างเงี้ยเหมาะกับขนมก็ได้อาหารก็ได้ร้านเราก็เสิร์ฟได้ทั้งขนมแล้วก็อาหาร
อ๋อ อ๋อว่าจริงๆตอนแรกคุณเมย์เริ่มจากเบเกอรี่ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเบเกอรี่ก่อน
อ๋อแล้วเริ่มเริ่มทำร้านได้ยังไง
เริ่มทำร้านจริงๆเป็น passion ส่วนตัวอยากทำร้านเบเกอรี่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยพอเราเปิดเบเกอรี่ปุ๊บลูกค้าก็เลยถามว่ามีอาหารหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเริ่มมาแล้วก็เลยแบบอ่ะ
อืมอืม
ได้ก็เลยจัดให้
อ๋อ เนี่ยเดี๋ยววันนี้ถือว่าแบบเป็น
อย่าลืมมาจองคิวกันเลย
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเราได้มาชิมฝีมือคุณเมย์นะคะเหมือนแบบว่ามีเพื่อนทำให้ทานที่บ้านเอ้ยแต่จริงดีอ่ะอยากกินแล้ว
ใช่ ใช่
ไปดูกันว่าเมนูเขาจะน่ากินขนาดไหนนะคะไปกันเล
เอ๊ะ
ย
Starter จะเป็นซุปนะคะ มีเห็ดแชมปิญองสดนะคะ เป็นซุปเห็ดค่ะตัวที่สองจะเป็นซุปข้าวโพดนะคะ
อ๋อ เราควรเริ่มจากซุปก่อนถูกไหม
ใช่ค่ะ เป็นซุปก่อน
อ๋อ
ก็จะได้อุ่นท้องสตาร์ทนิดนึง
โอเค เออ
เย่
อ่า
อ๋อเดี๋ยวไปเสิร์ฟคู่
สวยอ่ะ
อืมน่ากินน่ะ ว้าว
อ่ะถือให้ดูดีหนึ่งสองสามอ่ะ
เย่
ถือให้ดูไงมันเอียงจาน
เออ
คือ ก็น้ำซุป
เขามี insert นะรู้ยัง
ทำให้เดี๋ยวเขาทำให้
ทำตามคำสั่งทุกอย่าง
เฮ้ยมันมีความ creamy อยู่นะ
เอ้ยมัน creamy มาก
เฮ้ยมันไม่เผ็ดเยอะมากเลยอ่ะ
เออ
ๆพี่ชาลอรอก่อนนะ
เฮ้ยเผ็ดอะน่ากินว่ะ คือ
เรารีวิวแบบยูทูบเบอร์ไหม
คือเข้มข้นมากเลยอ่ะ
ดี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 
นี่นะคะทุกคน
เอาอยากกินแค่
มัน
เนี่ย
เนี้ย
ดีมากเอาอย่างหนึ่ง
เอาอย่างกินพร้อมกัน
เริ่ม
สองสาม
กัน
อืม
อืม มันเข้มข้นมาก
อืม
มันเข้มข้น
แบบ
อืม
เป็นความจริง
อืม
อร่อยอะ ทำไงดีอะ
ขอขอจ้วงอีกรอบได้ไหม
เดี๋ยวขอโทษนะจะอยู่ตรงนั้นอีกนานไหมอะ
อ่ะเอาโอเคโอเคเราชิมนี่หน่อยคน
งั้นเราไปอ่ะ
เออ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 
กำลังเต็มปากเลย
แต่ว่าไอ้ที่เขียวๆนี่คือโรสแมรี่ป่ะ
ใช
ใช่ใช่
่
ข้างบนก็จะเป็นขนมปัง
อืม
ทานได้นะ
ฝรั่งเศสอะเอาไว้ทานคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ปกติว่าโรสแมรี่จะทานกับเนื้อไงแต่อันนี้มันแบบ
อืม
อืม
ทานกับเห็ดก็ได้ใช่ไหม
ใช่ได้หมดเลย
ได้ ทานไหมป่ะ มาเลย
เออขอโทษนะจะสื่ออะไรเหรอ
ว่าอะไรครับ
ค่ะเราจะมาเริ่มเมนูสองไหมคะเพราะว่าตอนนี้จะกินอีกแล้วอันนี้ได้ข่าวว่าทำมาจากฟักทอง อะไรนะ
สามสี่หก
สามสี่หกใช่ป่ะ
พันสามสี่หก
ทองดีค่ะ
ทองดีเออ
เนื้อมันจะสีเหลืองแล้วก็สีทองแล้วก็หวาน
อ๋อ
อืม
ไม่ได้ใส่น้ำตาล
อันนี้คือหวานแบบหวาน
หวานฟักทองธรรมชาติ
ฟักทองเลยที่จะสี
หนึ่งสองสาม
สองสาม
อืม
อืมหวานจริง
นี่ก็ดีนะ
อืมผมว่า
ฟักทองเลยอ่ะ
อืม
ทำไมอ่ะ
ไม่มันหอมไง
ก็ฟักทองเลย
ก็
หอมฟักทอง
ใช่แค่ฟักทองแหละ
ชอบอ่ะ
อืม
ชอบฟักทองอ่ะ
เฮ้ยดีดีดี
อันนี้แบบเรารู้สึกว่ามีความแบบพริกไทย
ไหนเป็นแบบ
อ่
มีความพริกไท
อืม
า
อืมอืม
ยนิดนึงแต่อันนั้นก็คือจะเป็นแบบฟักทองนำมา
อืมเฮ้ยเด็กแต่จริงๆเมนูนี้เด็กๆน่าจะชอบอ่ะเพราะจะมีความหวาน
ครีมมี่นิดนึง ใช่ถ้าเราเป็นเด็กไง
ค่ะ <laughs> ก็ได้
ก็จริงแล้วก็ยังเด็กอยู่
เออใช่
ก็ยังเด็ก
เด็กๆกันอยู่เออ
อ่ะงั้นพี่ก็เด็กด้วย
เออเราไป
ก็ได้
อ้าว <laughs> งั้นเราไปเมนูต่อไปเลยครับ เย
เย้
อุ้ยอาหารมา
้
ว้าว
พร้อมแล้วน่าทานมากเมื่อกี้เราแบบว่าเขาเรียกเปิดต่อมรับรสกันด้วยซุปกัน
เออ
อุ่นท้องไปแล้ว
ไปแล้วเอ้ยต่อไปเราบูราต้าชีสสลัดอืม
มันน่า
มันน่านะคือจริงๆ
มันน่าเจาะมาก
จริงๆเป็นถือว่าเป็นครั้งแรกของพี่อ้อมนะพี่อ้อมไม่เคยทานชีสแบบบูราต้ามาก่อน
อุ้ย
เฮ้ยเคยปะ
ไม่เคยเหมือนกัน
ไม่เคยเหมือนกัน
ไม่เคยกันงั้นให้อบเปิด
อุ้
อุ้ย
อุ้ยดู
ย
healthy ขึ้นมาเลยอ่ะ
งั้นตักให้พี่อ้อมก่อน
คือ เออ
แค่ชีสได้ปะ
ไม่ได้
ได้
เอาเป็นเด็กไม่กินผักหรอ
ครับ
Condition เยอะนะคะ
แบบ
เออ
ป่าแพ้มะเขือเทศ
อ่ะให้เขาตักเองให้เขา
ไม่แพ้
เป็นเป็นแพ้ไปเลยเป็นเวแพ้เลย
ตักเอง เป็นไงไปเลยไง
งงแล้ว
เออ ขอบคุณนะ
ซอสดำๆนี่คืออะไรครับพี่เมย์
Balsamic ค่ะกับน้ำมันมะกอก
อืม
อ่า อิตาเลียนเนาะ
ใช่
จริงๆคือแบบกินแบบโซนนอกด้วยค่ะเวลาตักคือแบบกินโซนนอกด้วยก็ได้เออมัน
อืม อืม
อืม
จะแบบได้จริตกัน
อ๋อหมายถึงว่าให้ได้เนื้อชีสที่มันกรอบๆข้างนอกใช่ไหม
อ๋อข้างนอกข้างนอกมันจะเป็นมันจะเป็นเหนียวเหนียวกว่า
ใช่แล้วก็ข้างในข้างในมันจะอิ่ม
อืม เฮ้ยแต่
สดชื่นมากเลยอ่ะ
เขาสดชื่นจริง
เอ้าเขาหั่นมะเขือเทศกันเหรออ๋อหั่น
เออเอาเต็มปากเต็มคำก็ได้ไม่ติดเลย
ไม่เราก็ พี่ก็จะเมื่อกี้พี่ก็เกรงใจคุณผู้ชมไง
รบกวน close up ไปที่หน้าอบนะคะ สดชื่นอ่ะดู healthy ขึ้นมาเลย
เหมาะกับการแบบว่าพอกินเมนูแล้วแล้วก็ ไปกินเมนูต่อๆอยากอยากทำให้อยากอะอยากไปกินเมนูต่อๆไปอืม
ใช่อยากอยากไปกินเมนูต่อต่อไปใช่
อืมอืม
เออมันเข้ากับใบโหระพาเนาะ
หอมอ่ะ
ใช่
เออปกติไม่กินเนาะไม่โหระพาใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วแบบเอามากินด้วยกันแบบมันอร่อยมาก
ไม่คือไม่ค่อยเห็นใบโหระพาในสลัด เนอะว่าเราเราปกติเราก็จะเห็นสลัดแบบอย่างเงี้ยอืมแต่พอไปอยู่ในสลัดที่เข้าอ่ะนี่สองนี่นี่ปกตินี่ทำกับข้าวกินกันบ้างไหมทำนะ
ใช่แบบน้อยมาก ใช่ หิวเลย
ทำแต่ว่าไม่ได้ทำแบบ
อืม
สวยหรูอะไรขนาดนี้
อืม ทำว่าทำว่า
เอาปกติทำอะไรทำอะไร
ได้แบบเป็นโปร
อืม
ด้านข้าวผัด
ข้าวผัด
อืม
อืม
ข้าวผัดอะไรข้าวผัดอะไรก็ได้ข้าวผัดหมูข้าวผัด
ได้หมดเลย
ข้าวผัดอเมริกัน
เฮ้ย <laughs> เคยชิมว่าเคยทำให้เพื่อนทานบ้างป่ะ
เอาแล้วปกติ เออ
ยังไม่มีโอกาสเลยครับ
เออไม่
แต่ว่า
ไม่เคยเคยเคยได้แบบทานแบบ
ไม่ไม่ไม่ดีกว่า
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
อืม ยังไม่มีโอกาสไงยังไม่มีโอกาสถามเพื่อนก่อนเพื่อนอยากกินป่ะ
ไม่มีโอกาส
อืม
ชัดดีเนาะ ดูรักกันดี
ดูชัดเจนดูชัดเจนเดี๋ยวต่อไปต้องมาขอสูตรจากพี่เมย์นะทำอาหารแนวนี้บ้างอืม
เออ ใช
เออ
จริงๆเขา
่
เออ
เปิดสอน cooking ด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่เห็นไหม
อืม
ว่าจะถามอยู่เลยว่าพี่เขาเปิดสอนหรือเปล่า
ทำปุ๊บแบบเปิดร้าน
ไป signature ของร้านเลย
อ่า
อ๋
อืม
เพนเน่เพสโต้ไก่
อเพส อ๋อลูกค้าประจำก็จะสั่งเมนูแต่ว่าไอตัวโปรตีนเนี้ยเราจะเปลี่ยนเป็นแบบ แซลมอนก็ได้
โรตี
อืม
โปรตีนคือพวกเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเออพวกเนื้อสัตว์อันนี้จะเป็นไก่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
อ่ะ
คือคนที่มาก็สามารถสั่งเป็นเพนนีแซลมอนก็ได้
ใช่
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 ใช่ thank you ครับขอบคุณครับลูก
เอาอีกไหมครับพี่ออม
เอาแค่นี้ก็เอาไก่มาให้พี่หน่อยก็ได้เนาะพี่ให้แต่
เอา
มีไก่ด้วยเหรอ
คาร์โบไฮเดรต
<laughs> นี่ไงไก่
นั่นไงที่หนูตัดอยู่เนี่ยที่หนูตัดอยู่เมื่อกี้ไง
นี่ไงไก่นี่นี่นี่เออ
อ๋อ
ตัวซอสเพสโต้เนี่ยก็เป็นแบบว่าสูตร homemade ของทางร้านเลยเป็นแบบอืมสูตรแบบสูตรเด็ดของเขาเลยนะ
อืม
อร่อยอ่ะอร่อยอีกแล้ว
คือจริงๆว่าจะบอกว่าอันนี้ก็เป็นเมนูครั้งแรกไม่เคยกินเพสโต้
มันเข้ากับไก่มากเลยอ่ะ
หอมเฮ้ยมันมีความคล้ายๆอาหารไทยเหมือนกันนะ
จะพูดว่าไง
เหมือนพวกผัดโหระพาผัดอะไรอ่ะ
ใช่ประมาณนั้นน่ะ
ใช่
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
เออ
มันมีความแบบ
เออ feel เหมือนเขียวหวานไก่
เออมันมีความหอมเหมือนเครื่องแบบเครื่องเทศไทยอ่ะเออมันมีความคล้ายๆอืม
อืมเมนูนี้ถือว่า signature จริงๆแนะนำ
อืมใช่ มาแล้วต้องสั่ง
แต่รู้สึกว่าไก่มันเข้านะแบบ
ใช่ไก่ก็คือแบบเขาเรียกอะไรนะไม่แบบไม่ overcook อ่ะก็คือแบบ
อืม
เราชอบไก่แบบนี้นะ
มีความแบบแบบจุยซี่ของของตัวเนื้อไก่ อืมต่อไปเราไปที่ไหน
นี่ค่ะสปาเกตตี้
นี่
อื
อืม
ชื่อเต็มว่าอะไรนะคะพี่
สปาเกตตี้ไข่กุ้ง
อ่า
เออ
อืมอันนี้จะมีความแบบรสชาติแบบจัดจ้านแนวแบบไทยๆนิดนึงเนาะ
ใช่อาจจะมีความเผ็ดหน่อย
อืม
ตัดเลี่ยนตัดเลี่ยนหน่อย
ตัดเลี่ยนหน่อยอืม
เออ
อ่ะแค่เราเริ่มเลย
อ่ะสปาเกตตี้
ไม่ป่าดีกว่า
อ่ะน้องว่า
ลุกจ้า
นี่ไง หนูก็ตักชิม
เดี๋ยว
ลุก
ก่อนไง
ว่าตักตักให้พี่แครอทเริ่มดีกว่า
เลย
เออ
โอ้ยตายแล้วเอามาดู skill การตักของเขากันนะคะหนึ่งสองสาม
นี่
ขอบคุณนะ
เออ
เฮ้ยเห็นไหมมีผู้ชายตัก
จะได้แบบไข่กุ้งเต็มๆเลยครับ
เออจริงเนี่ยไข่กุ้งเยอะมาก
คือตอนนี้คือไข่กุ้งอยู่ที่แครอทหมดแล้ว
ใช่ ใช่อยู่ที่หนู มันเป็นมันเป็นเส้นแบบเส้น homemade ด้วยใช่ป้าแบบว่ามันเป็นเส้นเล็กๆนะดูสิ
เออเส้น
ดูเคี้ยวง่ายเลยอ่ะ
อืม ได้ feel ส้มตำนี่นี่
อ๋อใช่ฟิวชั่นมากเลยอ่ะ
ไม่แบบเป็นเป็นรสที่แบบผสมมาเหมือนความไทยไง
อิตาเลียนอีสานอย่างเงี้ยเหรอใช่ป่ะ
อืม ก็คือแบบจะแบบคงรสชาติที่แบบเฮ้ยคนไทยทานได้แล้วก็แบบเออตัดเลี่ยนจากเมนูที่แบบเออ
แล้วก็ มีไข่กุ้ง
อืม
ที่เป็นแบบญี่ปุ่นด้วยอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมอร่อยอร่อยอร่อย
เอออร่อยเลยอ่ะ
อืมอร่อยทุกเมนูเลยเงินจริงๆเปิดต่อมรับรสจากอันนู้นมาเนี่ยพอ
อืม
วนๆมาเนี่ยเออดีดีดีครับนี่ปกติ
เมนูนี้แนะนำนะคะ
อืม
อร่อยเหมือนกัน
นี่เราสองคนนี้มีอาหารที่แบบเมนูที่ตัวเองชอบทานไหม
อบก็สั่งทุกเมนูแล้วเหรอ
โอ้โห
เอาหน้าสิบสองทางหน้า
อย่างนั้นเลยนะขนาดนั้นเลยนะคนใหญ่ชอบกินแนวไหนแบบคือหรือว่าทานได้ทุกสัญชาติทุกแนว
จริงๆอะชอบหมด ถ้าเป็นแบบถ้าเป็นอาหารของกินเนี่ยคือกินได้แบบทุก
อืม
ทุกประเทศทุก
ทุกประเทศ
สัญชาติทุกวัฒนธรรมเลย
อืมแล้วมีอะไรที่ไม่ทานไหมที่ไม่ชอบอย่างนี้ดีกว่าเออไม่ค่อยไม่ค่อย
ปกติจะไม่ชอบทานแปลกๆไม่ไม่ได้ไม่ถึงแปลกไม่ได้หมายถึงว่าแปลกนะหมายถึงว่าเราที่เราไม่เคยกินใช่เราจะเราจะไม่ค่อยกินแบบ
อ่าไม่คุ้นเอออาจจะที่เราไม่คุ้น
แบบปลาหมึกมีชีวิต
อ๋อ
เคยกินนะ
เป็นไง
เออเป็นไง
อ๋อได้อยู่แล้วไม่เป็นทานได้คือแบบก็ไม่ใช่แบบไม่ชอบแต่ว่าอะไรนะลองได้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าได้อยู่เออ เออทานได้ลองได้
มันก็เหมือนเรากินซาชิมิแหละอืมืแต่แค่เราจะต้องรีบเคี้ยวหน่อย
อ ม
เออ
แล้วป่าล่ะมีเมนูที่แบบประจำประจำที่แบบ
เอาจริงเหรอ
แต่มันกินยาก
เป็นเด็กกินยากเหรอ
ใช่
แต่ว่าจริงๆถ้าแบบว่าไปร้านเนี่ยถ้ามีมีเมนูไหนที่มันมีเส้นอะมันจะชอบสั่งเส้น
เออ อ๋อชอบเมนูเส้นอืมอ่า
ใช่ ก็เลยแบบเออแบบจริงๆอยากกินเส้นกับแซลมอนด้วยซ้ำตอนนี้
อ๋อ
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวลองพลิกได้
เออ มิกได้ไง
แล้วเราที่แบบไม่ชอบอ๋อแสดงว่าที่ไม่ชอบก็เยอะ
ก็เยอะที่มันแบบยืดๆอ่ะจะไม่ค่อยชอบกินยืดๆอ่ะ
อืม
ก็คล้ายๆกันป้าหยุ่ยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบกินของแปลกๆเอา
เช่นปลาหมึกมีชีวิต
เออปลาหมึกมีแต่จะไม่กิน
มันมีชีวิตเออ
เออไม่กิน
อะไรอย่างเงี้ย
จานต่อไปเฮ้ยลองอะไรดีอยากลองอะไรอันนี้ดีกว่าเฮ้ยอันใหญ่ๆนี่เลยนะ
มา
เลยไม่ออก
ลาซานญ่า
กินแบบแตะจมูกกันแล้ว
เอ้ยลาซานญ่าหมูนะฮะ
กินชีส
วิบ ขอตัดแบบวิดูความชีสดิ
ยั่วเกิน
เยอะๆ
ยั่วเกินคนตัดอ่ะ
เยอะ อ้าวเหรอ
เออ
ยั่วเกิน
อือวิ
ยืดไหม
ยืดอ่ะยืดไหมอะทำไงให้ยืด
หนึ่งสองสาม
ไม่รู้แหละแต่ว่ามันน่ากินมาก
อุ้ย
โอ้ยฉันสวยมาก
อย่างนี้
อืม
หอมไหมล่ะ เด้
กินเหมือนลาซานญ่า
อ้าวมันก็ลาสัญญาถูกแล้ว
ต้องบอกก่อนว่าของลาซานญ่าเนี่ยจะมีสองไซส์มีไซส์เล็กสำหรับแบบหนึ่งถึงสองคนที่แบบไปทานแต่ว่าอันเนี้ยเราสั่งแบบสี่ถึงหกคนก็จะเป็นไซส์ใหญ่
ใช่
จริงไซส์นี้อบคนเดียวก็กินหมด
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
สบายมากเฮ้ยทำไมเรา
เนาะ
ดูไม่เท่าเทียมวะดูชิ้นของตัวเองดิ <laughs> ชิ้นของตัวเอง
ก็เป็นตามขนาดตัวหรือเปล่าพี่
ตายละ ไม่ไงอันนี้เราตัดชิ้นแรกเพื่อความสวยงาม
มันควันขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อืม
โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
อร่อย
อืม
อืม
อืมอร่อยว่ะ
แบบ
ไม่ใช่
วิญญาณหลุด
เออถ้าปกติไปกินตามร้านก็จะไม่ค่อยเจอที่แบบมีผักแก้มให้นะ
ตรงข้างบนแบบนุ่มมากอะแบบละลาย
อืม ข้างหน้าคือชีสใช่ป่ะใช่ไหมคะคุณเมย์
ทำไมสั่งชี
เป็นพาร์เมซานชีสใช่ไหมคืออันนี้คือแบบบอกเลยว่าร้านนี้เขาให้ชีสแบบจุกๆเลยนะ
อืมอร่อย
เออใครเป็น cheese lover ได้ต้องมาเลย
อืมแต่จำแต่ไม่ใช่ว่าใครจะมาก็ได้นะ
ร้านเนี้ยคือถ้าจะมาต้องจองล่วงหน้า
อ่
อืม
อืมจะมาคือ
า
walk in มาเนี่ยไม่ได้เพราะว่าร้านเนี้ยจะเป็นแนวแบบ private หน่อยเป็น private แบบ
feel แบบ chef's table
จองจองล่วง
อืม
อืม
หน้าชั่วโมง
ไม่ทันจ้ะ
ไม่ได้ไม่
อ๋อไม่ทัน
จองล่วงหน้าประมาณสักแบบสองสามวันต้องทักไลน์ทางร้านก่อนนะคะว่าอ่ะคิววันนี้วันนี้เพราะว่าร้านเนี่ยจะเปิดวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะเดี๋ยวใครจะมาก็ชวนเพื่อนฝูงมานะจ๊ะ
อืม
สามารถเลือกเมนูได้เองด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเออจะแบบเอาทั้งหมดก็ได้หรือว่าแบบเอาเลือกแค่เฉพาะเราที่อยากทานอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถทำได้ได้เลย
ใช่ จริงๆ ใช่เพราะจริงๆที่ร้านร้านนี่เขามีแบบเมนูเมนูหลากหลายมากนะคะพาเด็กๆที่บ้านลูกหลาน
ใช่ เขาเปิดแล้ว
ว่าตรงตรงขอบขอบมันอร่อยดี
ใช่ใช่ขอบขอบมันมีความแบบกรุบกรุบอ่ะมีความกรุบกรุบอ่ะเฮ้ยคุณเมจิค่ะคุณเมจิทำเพิ่มอีกถาดได้ไหม
อืม
อืมไอ้เนี่ย อันนี้ยังไม่หมดนะ
อิ่มยังไงเรา
ไปจานต่อไปได้เลยครับ
ไม่เป็นไรจานต่อไปของเราเนี่ยคือ สเต็กแซลมอนเออมีนิสัยแปลกๆในการกินบ้างไหมทำไมต้องกินอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
แซลมอนอืม เออมีไหม
ไม่มีแต่ว่าเนี่ยที่บอกว่าคือมันกินยากสมมติว่าเวลาที่เราจะไปกินข้าวกันเนี่ยเราต้องมานั่งแบบดีเบตกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่าอันนี้กินไม่ได้อันนี้ไปแล้วไม่กินอันนี้ไปแล้วคนนี้ไม่สะดวกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะ
โอ้โห
อ๋อ
มีเรื่องอย่างเงี้ยเกิดขึ้นทุกครั้งเกี่ยวกับการกินเพราะฉะนั้นเราตกลงคือ
อยู่บ้านค่ะแยกต่างคน
แยก
แยกออก
ต่างคนต่างกินหรือจบ
มึงอยากไปไหนไป กูจะไปไหนไป
เพราะกินคนละทิศคนละทาง
เสร็จแล้วค่อยมา
อ๋อให้มาเจอกัน
ใช่จริงๆแต่ว่าเรื่องการกินมันเป็นมันเป็นเรื่องที่แบบมันลงตัวยากอยู่แล้วอืมไม่ว่าจะเป็นแบบกลุ่มไหนอบอบเชื่อเลยว่ามันลงตัวยากจริงๆ
คนอะเนาะเออใช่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 เข้าใจ
อืม
เรื่องการกิน
คนนู้นอยากกินอันนี้คนนี้อยากกินอันนั้น
อืม
อืมเข้าใจ
แล้วก็มันจะมีเรื่องการแพ้กันอะไรเงี้ยเข้ามาเกี่ยวด้วยมันก็แบบเป็นเรื่องที่แบบลงตัวยาก
อ๋อ อ๋อแต่โอไม่ได้มีแพ้อาหารอะไร
ไม่ได้แพ้
อ๋อไม่ได้แพ้
ใช่
แต่แค่มีไม่ทานเฉยๆอ๋อ
แต่ว่าจะแพ้กุ้งแบบนิดนิดนิดเดียว
อ๋อไม่ได้แบบไม่ได้แพ้
ใช่ไม่ได้แพ้จนแบบ ตัวแดงหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยจะแบบแค่คันๆนิดหน่อยแล้วก็หาย
อันนี้คือแบบแพ้มาตั้งแต่เด็กๆเลยไหมอ๋อ
ตั้งแต่เด็กเลยใช่
ป่าแพ้เลยไหมคะแพ้อาหารอร่อยแหละ
ไม่แพ้แต่ว่าไม่กิน
แพ้มะเขือเทศ
แพ้มะเขือเทศ
โอ้จริงเหรออันนี้จริงจัง
ไม่จริงไม่จริงครับ
อย่ามาใช้
วะ
ไม่จริง
มุกเดียวกับพี่เวลาเข้าร้านอาหารแพ้พริกหวาน
เออ แพ้พริกหวานเหรอ
<laughs> จริงไม่ใช่
เคยเคยเคยแพ้อะไรไหมแบบแพ้แล้วคันอะไรอย่างเงี้ย
แพ้ แพ้ไปเรื่อย
เคยครั้งเดียวแต่แบบไม่รู้ว่ามาจากอะไรเหมือนกัน
ตอนนั้นกินอะไรมา
น่าจะพวกอาหารทะเล
อื
อ๋อ
เออแล้วแต่คนคนไปทางอาหารทะเลเยอะ
เอออาหารทะเลทั้งหมด
แล้วมีอะไรเมาส์ไหมนิสัยการกินแปลกๆของโอ๊คมีไหม
เออนิสัยการกินแบบแปลกๆ
ไม่มีนะก็แค่มันก็กินหมดนะครับ
แสดงว่าเป็นคนที่แบบว่าอะไรก็ได้ฉันกิน
เออดีเป็นคน enjoy eating ไง
หมด
เรื่องกินเรา enjoy อยู่แล้ว
เออ enjoy แต่เขารักษาหุ่นได้ดีนะ
เออ เออ
รูปต้องมาแล้วนะแบบว่าทุกคนไทยอินรูปเขามาด้วยนะคะเต็มไปหมดเลยหุ่นเขาดีนะโอ้
เออ แต่จริงๆต้องถามเคล็ดลับนะก็เป็นคนเป็นคน en เออเคล็ดลับเขาไงบอกคือ
เคล็ดลับเลยเหรอ่ะ
เออใช่
ว่าถ้าเป็นคน enjoy ทั้งคู่เลยก็ enjoy eating แต่ว่าแบบ
ใช่ ใช่ แบบมีเคล็ดลับอะไรไหม
เคล็ดลับง่ายๆก็ออกกำลังกาย
อืม
เอ้ย
ทุกวันเหรอออกทุกวันเลยใช่ไหมเป็นคนมีมี
เพราะว่า
ไม่ไม่ได้ออกหนักนะแต่ว่าไม่ได้ออกหนักตามที่โอ๊คดูนะคนที่เขาออกกำลังกายจริงๆอ่ะเขาจะแบบจะออกจริงจังมากแบบสามเซตสี่เซตต่อหนึ่งท่าแล้วแล้วในแล้วในครั้งนั้นมันก็จะมีแบบหลายๆท่าเลยแต่โอ๊คจะแบบแค่แบบสามสี่ท่าแล้วก็แบบแค่สามเซตพอเสร็จก็คือเสร็จเลยอะไรเงี้ยไม่ไม่แบบไม่ต่อไม่อะไร
วินัย อือหือ อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เสร็จก็ถ่ายรูปแชร์
แล้วก็กลับบางทีไปถึงถ่ายรูปก่อน
นี่ไงนี่แหละคนนี้ว่ะไปยืนถือแล้วก็ออกมาเลยป่ะ
โอ้ย ผมป่าของจริงอยู่แล้ว
เอ้ย
แบบไม่ใช่แบบ สามสี่ท่าแบบเป็นสิบอ่ะ
อ๋อ
เออ
ว่าแบบเราจะมีแบบ cheat day ของเราไหมมีควบคุมมีควบคุมเรื่องการกินไหม
cheat day ของเรา คือทุก
Every day is cheat
ทุกวัน
วัน
day
อ๋อไม่ไงที่ว่าแบบเออสมมติวันนี้อย่างวันนี้อามาถ่ายรายการเราทานเยอะแล้วแบบวันพรุ่งนี้เราก็จะแบบเออ soft ๆเบาๆลงไม่เลยใช่ไหม
ก็เหมือนเดิม
ก็เอ็น <laughs> อันนี้
โอโอบเคยบอกว่าไปออกเพื่อกิน
อ๋อเอออันนี้คือสิ่งที่ถูก
อันนี้จริง
เออเป็นแรงบันดาลใจไงให้เราออกกำลังกายเพราะว่าเราจะได้กินได้เยอะขึ้น
ใช่
เออใช่
ไปเรามาที่นี่เลย
อืม
สเต็กแซลมอนมีคนรออยู่แล้วมีคนจ้องอยู่ด้วย
เริ่มเลย
<laughs> รอเริ่มเลยอ่ะให้คนเริ่มจัดเลยค่ะน้องป่านี่
เราเหยียบ
อันนี้
เอาซอส
นี่หน่อย
เขาเป็นแบบ
ออกก็ได้เออ ใช่ไหมคะซอสนี่คือเรากินกับสลัดหรือว่าเรากินกับตัวปลาคะ
ได้ทั้งคู่เลยค่ะ
อ๋อ
เพราะปกติแซลมอนก็จะกินกับพวกทาร์ตาซอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เรามาเมนูเนี้ยนี่ก็เลยใส่เป็นแบบพาสต้าสดด้วย
อืม อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณคะ
อ่ะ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 
บรรจง
คุณเรามีอีกสามคน
ไม่เป็นไรได้ได้ไม่ติดอะไร
ไม่
เราคนกันเองคนกันเองเออ
ถูกแล้วเอ้ยเราไม่ใส่เรามาวางไว้ที่จานตัวเองเลย
เออคนกันเองสุดๆไปเลย
ไม่ก็เนี่ยสัตว์จะหั่นให้นี่ไง
นี่ไงหั่นแล้วจิ้มให้พร้อมไง
เออไม่ได้เหรอ
เออ ดิฟดิฟ
ได้ได้ได้บริการประทับใจ
แซลมอนจิ้มดิบไงเออเออ
เออให้เนื้อมันเละอยู่ในซอสนั่นแหละ
อ่า
เราช้อนอะ
เออเอา เธอมันมีความแบบมีเดียมแรนิดนึงนะ
ยังมีความจุยซี่อยู่
เอ
เออ
เห็นละ
แล้วแต่หนังแต่หนังแบบว่าโอเคเลยนะ
อ
ของพี่นี่คือชุบซอสมาแล้วนะ
อร่อยอ่ะ
สดชื่นนะ
อืม
อืม
อืมเหลือผมคือเนื้อหนังกรอบอ่ะอืมอร่อยเลย สดชื่นมากตัวซอสดีมากเลยครับ
มันต้องกินกับผักนะ
อืมต้องกินผักแกมไหมมา
ก็แหละ
กินกับเส้น
อืม
เอ
เออลองนี่ดูสิ
อนี่ฟิวชั่นแล้วหนึ่ง
โอเค ต้องลองกับเพสโต้ด้วยนะ
เทสโก้
อืมแหละตัวเพสโต้สีเขียวอ่ะ เป็นเส้นเหมือนกัน
เธอโปรโมทอะไรให้อยู่เหรอ ตัวซอสเขาก็อร่อยนะ
ตัวซอสดีอะสดชื่น
กรอบนอกนุ่มใน
แล้วคือตัวตัวเนื้อปลาก็คือแบบจุยซี่มากอะแบบไม่ได้แบบไม่
อืม
overcook เลยอะ
ชอบอะสามารถทานคนเดียวได้หมดเลยนะทานเนี่ยเออ
หมายถึงทั้งอันทีเดียวเหรอ
ได้
ใช่
เก่งจังโอว่าซอสมีความเปรี้ยวอยู่แล้วนิดนึงถ้าแต่ถ้าสำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวน่าจะเติมเติมน่าจะชอบกว่า
ใช่ใช่ใช่ อื มก็เติมได้
เป็นไงคุณฟิวชั่นอะผสมผสานเป็นยังไงบ้าง
เข้ากันใช่ปะ
อร่อยปะ
ดีนะ
จริงๆร้านนี้คือ feel แบบว่าชวนเพื่อนชวนฝูงมาแบบมานั่งกินแบบว่า
อืม
private คุยเมาส์มอยกันเนี่ยเออ
จริง
ได้เลย
ดีเลยอะแบบคือ private เลยรับได้แปดคนใช่ไหมกลุ่มหนึ่งแปด
อืม
อืม
คนกำลังดีเลยปิดร้านค่ะ
มีถึง
ปิดร้าน
นี่ไงก็มีเพื่อนก็มีใคร
นี่ไง
นี่ไงมีพี่อ้อมมีป่าโอป่าพี่แครอทแล้วก็โอ
โอป้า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 
หรอแยกล่าง
ป่า โอป่า
ครบแล้ว
ครบแล้วแปดคน นี่คนที่จริงจังมากอะ คือ
น่าจะหิวไง
คือหนูเอาไม่ออกอะลูกมันเขาติดหนัง
ขอโทษนะแขกรับเชิญน่าจะหิวจริงจังแล้วแหละ
ค่ะ
อ้าวอุ๊ย
ขอโทษ
ทีมงานบอกว่ามีจอนนะทำไมไม่ใช้อ่ะ
อะค่ะ
เอออะ
อะค่ะ อืม จริงจัง ดี
ได้กลิ่นเกลือ
หืม
จากแซลมอนไอ้นี่ไงแอปมันเรียกอะไรนะ
ไอโอดีน
ใช่
อืมไอโอดีน ก็ไอโอดีนไงไอโอดีนจากเกลือ
เกลือฮิมาลัย
ถูกแล้วถูกแล้ว
อ๋อ เราจะเกลือไม่แต่ว่าจะบอกว่าเกลือฮิมาลายันจะไม่มีไอโอดีน จะไม่เหมือนเกลือทะเลเพราะว่าเนี่ยมันจะเป็นเกลือภูเขาอืมแต่ว่าแร่ธาตุเขาเยอะคนถึงนิยมเอามาทำอาหารกันเยอะอะไร
ค่ะ
อยากซื้อเก็บไว้ที่บ้าน
อย่างเงี้ยเพราะ
อืม
ทำกับข้าวด้วยนะคะอย่าเก็บไว้เฉยเก็บไว้เฉยไม่มีประโยชน์
ใช่แล้วก็ ทำกับข้าวมาแล้วก็มาแบ่งเพื่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออ เขาบอกอยากกิน
ใช่โอ๊บอกอยากกินข้าวผัด
ข้าวผัด ข้าวผัดเกลือฮิมาลายัน
ใช่บายป่า
แต่ก็น่าจะอร่อยอยู่นะ
เออสรุปชอบทำอะไรอ่ะ
ถ้าที่ทำบ่อยเลยนะคือผัดกะเพรา
โอ้
อืม
ทำบ่อยมากอะคือผัดกะเพราอืม
จริงเหรอ
อืม
จริงๆเป็นเมนูที่แบบว่าคนจะไม่ค่อยทำนะเพราะว่าแบบอาจจะไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยที่ผัดกะเพราเลยนะ
เออ
ทำบ่อยทำบ่อยใช่
ทำบ่อย มีเพื่อนมากินไหม
ทำบ่อยที่สุดแล้วผัดกะเพราอ่ะ
มันง่ายด้วยใช่ไหมมันแบบมันง่ายแล้วมันรสรสชาติมันแบบ
มันมันง่ายนะเอาจริงๆมันง่ายอืมแค่มีแบบพริกกระเทียมซีอิ๊วหรืออะไรเงี้ยก็ก็เสร็จแล้วเออ
มันจัดจ้านไง เออใบกะเพราหน่อยๆก็ได้แล้วเป็นคนทำกับข้าวไหมคะแครอท
เห็นหน้าอย่างนี้แล้วไม่ทำ ซื้อ
เน้นซื้อ
ซื้อเน้นซื้อ
เน้นซื้อ
ซื้อเท่านั้น
ซื้อเท่านั้นไม่ทำ
เออเฉพาะที่บ้านเป็นคนทำให้กินถูกไหม
ไม่มี
อ๋อ
ทำไมดูน่าสงสารวะไม่มีคนทำให้กินเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวนี้ เอ้ยเดี๋ยวนี้ง่ายไงเดี๋ยวนี้ง่ายเราสั่งได้นี่ไงนี่
เออ
ร้านนี้เขามี delivery นะจ๊ะ
เออเห็นป่ะ
เอ้ย เห็นไหมสำหรับคนไม่ทำกับข้าวแบบแครอทถ้าอยากเบเกอรี่เนี่ยก็สั่งล่วงหน้าสองวัน
ใช่
search ว่าอะไรครับ
search ชื่อร้านได้เลย White
ไว้
White Flower Bakery
Flower Bakery อืม ไหนๆก็ชื่อ White Flower Bakery เราต้องของหวานแล้วไหมไปกินของหวานกันเลยครับ
ไปเลย เอ๊ะ
เย่
เขาเย่อะไรอ่ะ
เย่อะไรอ่ะเย่ขนมไง
เย
ก็มีขนมมาแล้วเออเป็นแบบเมนูเบเกอรี่เฮ้ยซึ่งจริงๆร้านนี้ก็คือเด่นเบเกอรี่นี่มาต้องทานนะมาต้องแบบต้องสั่งเลยซึ่งเขาจะมีอยู่ด้วยกันสามเมนูนะคะก็ตรงแครอทเป็นอะไรดำ
่ ใช่ เลมอนทาร์ตค่ะแล้วก็จะเป็นช็อกโกแลตทาร์ตสุดท้าย
เฮ้ย อันนี้จะเป็นบราวนี่เสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมนะคะมาลองชิมแล้วก็คนละจานเลยแล้วกันนะรอบนี้อืมฉ่ำๆช็อกโกแลตฉ่ำ
เหมาะกับเราสุด
ทำ เริ่มเลยนะคะ
ๆเริ่มเลยค่ะ
ๆเริ่มเลยค่
ช็อกโกแลตค่ะข้างบนก็จะมีการแบบแปะทองคำที่แบบ
อืม
ทองคำที่ไว้ทานทานได้นะทองคำนี้
แบบพอกินข้าวเสร็จมากินหวานนี่คือแบบ
อืม
the best
โอ้ยช็อกโกแลตนัวมาก
อร่อย
อร่อยอ่ะ
ช็อกโกแลตเนี่ยเป็นช็อกโกแลตเบลเยียมอืมซึ่งถ้าเกิดคนที่เป็นแบบ
ไม่เลี่ยนเลยเนาะ
อืมก็คือทำไม่แบบไม่ไม่หวานมากอ่ะ
ของหนูเป็นเลมอนพายอร่อยมากแบบว่ากินแบบพอเลี่ยนมาปุ๊บก็แบบมากินแบบตัดเปรี้ยวอะไรเงี้ย
อืมสดชื่นใช่ไหม
สดชื่นเลยใช่
อืม ดีมากเลยบราวนี่เป็นไงบ้างคะ
เอาจริงบราวนี่ปกติบราวนี่มันจะกินแล้วมันจะแบบกรุบๆนิดนึงไงแต่อันนี้มันแบบนุ่มแล้วก็แบบ
อืมอืม ฉ่ำข้างในใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าดูขนาดมองแบบนี้ยังรู้เลยว่าแบบเนื้อข้างในนี่แบบฉ่ำมาก
นี่ดูตอนตัดดีแบบดีอยู่นะ
เออ
อยากกิน
ทานคู่กับไอติมไงต้องทานคู่กับไอติม น่าจะดีหรือว่าบลูเบอร์รี่ก็น่าจะดี
อืมลอง
ไอติมบอกว่ารีบกินผมหน่อย
<laughs> กินเถอะค่ะ
ไอติม
อร่อยปะ
ไอติมเนาะ
ไม่กินดอกไม้เลย
เอออะดอกไม้กินได้ใช่ไหมคะพี่
ลองสิ ลองได้ทานได้ได้ปลูกเองเจ้าของร้านปลูกเอง
มา กินก็ได้
เป็นพวกสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยอืมเอาผลไม้เอาบลูเบอร์รี่กินกับช็อกโกแลตดีนะเออข้าวมันตัดรสดีอ่ะ
herb โอเค
ให้เราด้วย <laughs> มาให้เราด้วยเราอยากชิมบราวนี่บ้างอ่ะ
ตัดให้พี่ออมไงพี่ออมชอบชิ้นใหญ่
ใช่
มันก็ใหญ่ไป แล้วไง
love เลย
แล้วเราต้องใส่คำเดียวใช่ไหม
ๆใช่
ชอบทานของหวานกันไหม the best ชอบมากแบบ lover
สุดๆต้องมีทุกวัน
ชอบชอบทานอะไรปกติ
ถ้าเป็นช่วงเนี้ยจะชอบกินประเภทบิงซูเพราะว่ามันร้อนที่มันเป็นประเภทแบบพวกเค้ก
อืม
อ่า
อ๋อ
อืมที่มันมีแบบแป้งอ่ะ
อืม
อันนั้นอาจจะแบบชอบมาก
แต่เขาไม่อ้วนเลย <laughs> ขนาดเค้กที่มีแป้งนะ
ไม่แบบไม่ได้กินเราไม่ได้กินเยอะไงเรากินแค่แบบ
ไม่ได้กินแบบเออ
คำสองคำแบบกิน
อ้าวแล้วที่เหลือไปไหน
อยู่ในตู้เย็น
เขาเรียกว่าชีวิตติดแกรมจะต้องแบบว่ากินนิดนึงโอ๊ยฉันกินแล้วปิดใส่ตู้
นะ
เออแบบนั้นอ่ะ
เย็น เออ
แต่ไม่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 ทรมานนะรู้สึก
ครับ
happy หมายถึงว่าเออเราไม่ได้แบบว่าอุ้ยฉันอยากกินมากแต่ว่าฉันกินได้แค่นี้อะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ใช่แบบนั้นใช่
อืม เออ อ่าก็คือกินแบบว่าเราแบบหายากอ่ะซึ่งซึ่งมันดีนะ
อืมอะไรแบบนั้นน่ะไม่ดี
ดีแล้ว
เออเพราะว่าเพราะว่าจริงๆคือแบบว่าไปเข้าเทรนเนอร์แล้วเขาก็พูดอยู่เหมือนกันว่าแบบอย่าไปให้ร่างกายมันเครียดอ่ะพอ
เออใช
อืม
ร่างกายมันเครียดแล้วมันก็จะแบบระบบเผาผลาญอะไรเรามันก็จะไม่ดีอะไร
่ อืม
ใช่
อย่างเงี้ยน้องป่าละจ๊ะก็เป็น chocolate lover ใช่ไหม
ใช่นูเทลล่าเลเวอร์
เออ นูเทลล่าอืม กินกับอะไรนูเทลล่าคือใส่กับทุกอย่างอ่ะของหนูขวานทุกอย่าง
ถ้าเอาแบบอร่อยๆเลยมันจะเป็นเครปเครปที่แบบร้านที่แบบรู้จักอะเขาให้ไส้เยอะมาก
ลูกค้าประจำต้องซื้อไปไว้เองหรือเปล่า
ไม่
เขาเห็นหน้าหล่อแล้วแบบว่าโอ๊ยจ้านูเทลล่าอย่างนี้เลยวะ
เอางี้ คือปกติส่วนใหญ่ร้านเคฟอะ
เขาเพลินเขาทำเพลิน
ร้านเคฟมันจะแบบว่า
ให้น้อยใช่ไหม
เออให้น้อย
อ่
ให้น้อยให้
แต่ร้าน
า
น้อย
เนี้ยให้เยอะมากแล้วก็ปกติเคฟมันจะแบบ
อืม
เออ
ว่ากรอบๆใช่ไหมกินมันจะ
อ่า
แบบ
อ่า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 
อืม
ใหญ่ๆอ่ะกรอบๆ
อ่า
อืม
ใหญ่ๆแต่ในร้านเนี้ยเราสามารถสั่ง
อ๋อ แบบนุ่ม
นุ่มได้
อ่าชอบ
อื ม
ซึ่ง
เค้กนุ่มเหมือนกัน
ซึ่งจริงๆไม่รู้ว่าการสั่งแบบนุ่มเนี่ยมันมีจริงๆหรือเปล่าเพราะว่า
นี่
เครปเย็น
ไม่ไม่เย็นด้วย
ไม่ไม่ไม่ได้เย็น
แต่ว่าไม่ต้องกรอบไงแบบไม่
เราเราสั่งได้ว่าจะเอานุ่มแบบขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอาบอกเลยว่า มันจะเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในเลย
อ่า
อันนี้พูดจริงๆนะ
เออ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 
เออไม่รู้ว่าอะไร
เออเออเออ
พูดจริงๆนะ
เออ
เออเออ
เพราะว่าเหมือนเพื่อนแบบเคยแนะนำมาไงก็เหมือนแบบก็เลยเขียนเขาจะให้เขียนว่า
ตามเขา
อ๋
เรา
อ่า
ว่าเราเขียนอะไรซึ่งมันจะเขียนว่าไฟแรง
อ
อ่ามีอย่างนี้ด้วย
อืม
แล้วเขา
อืม
อ่าฮะ
ก็จะรู้เลยว่าคือกรอบนอกนุ่มใน
ใช่
โอ้
แล้วมันก็จะแบบเป็นเคฟที่แบบไม่ไม่กรอบแบบ
อ๋อเฮ้ยแปลกว่ะ เออเออเออ
อืม
อ่าอ่า
แล้วมันจะ
เออเออมันจะลวกเออค่อยๆกิน
อ่าอ่า อ่า
แล้วซอสทุกอย่างก็จะแบบกลมกล่อมมา
อื
อ๋อ
ม
ตายละ
โหต้องไปต้องไปรีวิวแล้วร้านนี้
บอกเลยต้องลอง
เออ
ต้องไปลองต้องไปลอง
เออต้องไปลองต้องไปลองต้องไปลอง
แน่นอนไม่ผิดหวัง
อืม
เพราะว่าจะกินทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์เมื่อกี้เราทานอาหารไปแล้ว
อิ่มมากเลยอ่ะพี่
อิ่มมากอิ่มมากอร่อยมากด้วย
แล้วก็จะ
อร่อย
อร่อย
เริ่มอยากนอนแล้ว
เออหนังท้องตึงถึงตาหย่อนนะเออ่แต่ว่าในบรรดาเมนูที่เราทานมาแต่ละคนชอบเมนูไหนเป็นพิเศษแน่เอาผมใกล้ตัวกันอืม
ใช
อืม จริงๆแบบชอบสองเมนูได้ป่ะ
หรอได้
ขอสองได้นะครับ
ได้ได้
ชอบแซลมอน
อืม
กับลาซานญ่า
อ๋อ เออ
เมนูอิ่มเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าแบบมาแบบว่าเป็นอันใหญ่ๆเลยนะ
อลังการ
ใช่ลาซานญ่านี่แบบ
อลังการเลย
texture เยอะมากแล้วก็แบบอย่างที่บอกไว้ว่าเด็กๆก็กินได้
อืม
รับรองอร่อยแน่นอน
เออซอสซอสเขาเข้มข้นมากด้วยแล้วสมมติโอ๊บล่ะคะชอบเมนูไหน
เขาขอเลือกเป็นสลัด
เนาะ
กับเพนเน่
เอ้ยไอตัว signature ของร้านเลยนะเพนอะไรอืมเพราะว่าสลัดจริงๆตัวสลัดเพราะว่าไอตัวไออะไรนะ
อร่อยอร่อย ใช่
ชีส
ชีส
บูราตาชีสเออชีส
ใช่
คือไม่เคยใช่มันทำให้
มันทำให้ fresh ไง
fresh แล้วเราแบบไม่เคยทานมาก่อนอะพอมาทานแล้วแบบเฮ้ยเฮ้ย
อืม
เหมือนมันเป็นตัวเปิดที่ดีอ่ะ
แปลก นี่สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะ พาเพื่อนมาจอยๆมาแบบว่าทานอาหารกันแบบ private นะคะก็อย่าลืมมาที่ร้าน
ร้าน White Flower Bakery นะคะ อยู่ที่ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด แยก ยี่สิบ นะคะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ
อืมแล้วก็สำหรับหนุ่มๆฝากช่องทางการติดตามผลงานของหนุ่มๆหน่อยดีไหมคะ เริ่มที่โอ๊คก่อนเลยครับ
ครับสำหรับผมนะครับก็ โอ พี พี จุด ดับเบิลยู พี นะครับผมทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ครับผมป่าก็ F O L สอง E S T ครับผม
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ช่องตั้งโต๊ะของเรานะคะก็ขอฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องตั้งโต๊ะ Channel ของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามว่าคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปไหนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เย้